อะไรนะครับ พวกคุณสองคนเป็นผัวเมียกัน แล้วก็ตกงานแล้วก็ หิวข้าวมากๆเลยเหรอครับ
ครับ เราสองคนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วนะครับ ตอนนี้เมียผมก็ไม่ค่อยสบายด้วย จะรบกวนหน่อยได้ไหมครับ พอดีเราสองคนมาจากต่างจังหวัดนะครับ ที่ไร่ที่เราทำงานอยู่เนี่ยโดนไฟไหม้เขาก็เลยไม่ได้จ้างเราต่อนะครับ เราก็เลยตัดสินใจเข้ามาหางานทำในกรุงเทพ นี่ก็3 วันแล้ว ยังไม่มีใครรับเข้าทำงานเลยครับ เงินที่ติดตัวมาก็หมดแล้วด้วย ยังไงขอข้าวเรากินหน่อยนะครับ
พี่โอ อย่าไปรบกวนคุณเขาเลย คุณเขามีข้าวแค่กล่องเดียวเอง
แต่เธอก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าพวกคุณหิวมากๆ เดี๋ยวเรากินด้วยกันก็ได้นะครับ มาแล้วมาแล้ว อันเนี้ยอยู่ใกล้กับไซต์ก่อสร้างที่ผมทำงานอยู่ แล้วเมื่อกี้ผมไปยืมพวกถ้วยชามเนี่ยจากเพื่อนๆในไซต์ก่อสร้างมา เดี๋ยวเรามาแบ่งข้าวกินกันนะ อันนี้ของคุณ โอเค
ขอบคุณครับ
อันนี้ไข่ของคุณนะ แล้วก็อันนี้ไข่ของคุณ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็กินกันเลยนะ
เดี๋ยวนะครับ คือไข่ต้มเนี่ยมีแค่2 ฟอง แต่คุณแบ่งให้พวกผมสองคนคนละฟอง แล้วคุณไม่กินเหรอครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ไข่ต้มพวกนี้ผมกินทุกวันเลย ผมเบื่อแล้ว พวกคุณสองคนกำลังหิว กินเลย
เออ ไม่ได้นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันครับ
ไข่หนึ่งฟอง เราสองคนแบ่งกันกินก็ได้ค่ะ
งั้นแบบนั้นก็ได้ครับ ชีวิตคนอย่างพวกเราเนี่ย ดิ้นรนน่าดูเหมือนกันนะครับ
ครับ แต่ยังไงซะเราสองคนก็จะไม่ยอมแพ้นะครับเราจะสู้ต่อ คุณเองก็ยังดีนะครับที่ยังมีงานทำ เราสองคนเนี่ย ก็จะพยายามหางานทำให้ได้เหมือนกันครับ
งั้นเอาแบบนี้ไหมครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเนี่ยผมจะพาพวกคุณสองคนลองไปสมัครงานที่ไซต์ก่อสร้างของผมดูเผื่อว่าจะมีตำแหน่งว่างเผื่อพวกคุณจะได้มีงานทำไงครับ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ายังมีตำแหน่งว่างหรือเปล่าแต่ลองก็ไม่เสียหายนะครับงั้นเดี๋ยวพวกคุณกินให้อิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ขอบคุณครับ
นี่สรุปว่าเธอสองคนนี้ใช่ไหมที่ชวินเขาไปเจอ ว่าหิวโซ แล้วก็มาขอข้าวเขากิน แล้วเขาก็แบ่งข้าวให้กิน แล้วก็ยังพาเธอมาสมัครงานที่นี่
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ได้คุณเขาพวกเราสองคนก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยค่ะ
เราสองคนสัญญาเลยนะครับว่าเราจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด คุณชวินอ่ะเขาอุตส่าห์ตั้งใจแนะนำให้เรามาทำงานที่นี่ เราจะไม่มีทางทำให้คุณชวินเขาเสียหายเด็ดขาดเลยครับ
ก็ได้ ชวินเขาการันตีขนาดนี้เนี่ยฉันรับเธอสองคนเข้าทำงานก็ได้
จริงเหรอคะ
ขอบคุณนะครับ
แต่ฉันมีข้อแม้
ข้อแม้อะไรเหรอคะ
ทางบริษัทเราน่ะ ยังขาดคนงานแค่คนเดียว ถ้ารับเธอสองคนเข้ามาทำงาน ก็แปลว่าจะต้องมีหนึ่งคนที่จะต้องออกไป
เออ แล้ว คนนั้นเป็นใครเหรอครับ
ชวิน เธอรู้ใช่ไหม ว่าถ้าฉันรับสองคนนี้เข้ามาจะต้องมีหนึ่งคนที่จะต้องออกไป
ผมรู้อยู่แล้วครับผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการรับสองคนนี้เข้าทำงาน จะต้องมีหนึ่งคนที่ต้องเสียสละออกไป แต่ผมยินดีนะครับ ผมยินดีที่จะเสียสละลาออกจากที่นี่ครับเพื่อให้สองคนนี้ได้ทำงาน เพราะว่าผมเห็นแล้วว่าสองคนนี้ เขามีชีวิตที่ลำบากกว่าผม ส่วนตัวผมนะครับ ผมตัวคนเดียวเดี๋ยวผมออกไปหางานทำที่อื่นก็ยังไหวครับ นายสองคน นายได้ทำงานที่นี่แล้วนะฉันดีใจด้วยนะ
เออ
งั้น วันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้ว ผมขอลาเลยนะครับผู้จัดการ สวัสดีครับ
ชวินนายจะไปไหน เธอไม่ต้องออกไปไหนทั้งนั้น
หมายความว่ายังไงนะครับ
ก็ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนลองใจเธอนะสิ
แผน
ใช่
ฮะ
เชิญค่ะ
คุณหญิงพรหมพรหม เจ้าของบริษัท
ใช่ ฉันคุณหญิงพรหมพรหมเจ้าของบริษัท ก่อนอื่นน่ะฉันต้องขอโทษนายด้วยนะ ที่ต้องทดสอบนายแบบเนี้ย เพราะฉันนะต้องการหาคนดีๆมารับตำแหน่งแทนแม่ยาเขา เพราะว่าแม่ยาน่ะเขาจะไปประจำสาขาอื่น และตอนเนี้ยฉันก็มั่นใจแล้วนะ ว่านายนะเป็นคนดี เพราะฉันนะแอบดูนายมาตลอดเลยนะ
อะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าพวกคุณหิวมากๆ เดี๋ยวเรากินด้วยกันก็ได้นะครับ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละ ตามที่ฉันเล่าให้นายฟังเลย นายนะเป็นคนดีจริงๆ ใช่ไหม ลูกชาย ลูกสาว
ฮะ
เอานั่งอยู่ทำไมแล้วลูกลุกมาสิ
จริงครับคุณแม่
ฮะ
ชวิน ฉันสองคนน่ะเป็นลูกของคุณหญิงพรหมพรหม แล้วก็ทั้งหมดเนี้ย เป็นแผนการที่คุณแม่ฉันเนี่ย ต้องการหาคนดีมาแทนที่คุณยาที่จะต้องไปดูแลอีกสาขาหนึ่ง เราก็เลยคิดแผนนี้ขึ้นมาเพื่อลองใจนาย แล้วตอนเนี้ยนายก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วนะ ว่านายเนี่ยเป็นคนดีจริงๆ เหมาะกับการขึ้นมาทำตำแหน่งแทนคุณยาดูแลสาขานี้ไง ฉันดีใจกับนายด้วยนะ ที่จะได้ทำงานนี้ ตั้งใจทำงานล่ะ
จริงเหรอครับนี่ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสผม ขอบคุณจริงครับ ยังไงผมจะตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุดเลยครับ